สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุรชัยแซ่เนี้ยว จะเสกของให้หายและกลับมา
อะไรครับ จะเสกอะไรครับ จะทำอะไรครับ
เสกของหายไปครับ
ครับ นี่คืออะไรครับนี่ครับ
เปลือกหอยครับ
ไหนตากล้องขอดูหนะครับโอ้โหของจริงของจริงครับ ของจริงครับ โอเคไหนอย่าเพิ่งครับ เริ่มยังครับ
นี่นะครับ
เอาเลยครับ
นี่ครับ
โอ้โอ้โห สุดยอดเลยครับ อืมทำได้อย่างเดียวเลยครับ คุณคุณเรียนมาจากไหนครับ
ฝึกเอาครับ
อ๋อ แล้วคุณจะจะทำให้มันมีมีอะไรมาได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ่าอ่าไหนไหนจะทำยังไงครับ จะทำไงครับ
ก็ทำเหมือนเดิมแยกขึ้นมา
อ่าเอาไหนไหนครับปึ๊บอืม
นี่ครับ
ฮะอ่ะอะไรเนี่ย ก้อนหิน โอ้โหเสกของอย่างอื่นได้ไหม อย่างแบบประเทศชี้อย่างเงี้ยชี้แล้วให้มันเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนได้ไหมครับ
ได้
ได้ไหมครับ
ได้
อ่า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 ไหนไหนลองครับ ลองครับอ๋ออะไรครับเนี่ย โอ้โหงึบงับงึบงับครับโอ้ให้ให้อย่างนี้เป็นของที่มีค่ากว่านี้ได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ่าอ่าอ่าลองลองครับลองครับ จะจะชี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ชี้เลยครับ ชี้เลยครับ โอ้โหโทรศัพท์ครับ แล้วเจ้าของเองเนี่ยจะเสกให้ตัวเองหายตัวได้ไหมครับ
ได้ครับ
เอาเอาไหนไหนอย่าเพิ่งนะครับ ไล่เวทมนต์ก่อนไหมครับ ไล่เวทมนต์โอมเพียงกันดิ โอ้โห หายไปแล้วครับ หายไปแล้วครับ ไม่มีครับ ไม่มีใครเลยครับ มีแต่ไก่ครับ ครับ กลับมาได้ไหมครับ อ้าว โอ้โห ยิ้มครับ สดใส